สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาอยู่กันอีกแล้วนะคะ ลูกค้ากับคลิปรีวิวนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Thunderbike พระรามห้านะคะ ร้านเรานะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีและราคาถูกนะคะกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันเลยค่ะ วันนี้นะคะฟ้าจะพาทุกท่านนะคะ มาชมฝั่งสาย naked กันบ้างใช่ไหมคะพี่เอกตอนนี้เนี่ยมีแน่น
ใช่ครับ
ๆ เลยนะคะ มาดูกันที่ด้านหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรามาบอกโปรโมชั่นกันรอบหลังนะคะอ่ะพี่เอกเริ่มคันแรกเลยค่ะ
อ่าสำหรับคันแรกนะครับ คันนี้เป็น z พัน นะครับ รถปี สองพันสิบห้า ครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ คันนี้นี่มาด้วยอุปกรณ์ของแต่งเยอะพอสมควรเลยนะ อ่า ยางสภาพสวยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ มี crash bar ท่อแต่งเป็น Akrapovic full นะฮะ สองปลายเลย มีกันดีดท้ายมาให้ด้วยนะสำหรับคันนี้ แล้วที่สำคัญมีกันสะบัด Hyper Pro มาให้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันครับ เชิญคุณตั้มเลยครับ
อ่ามาดูกันต่อครับ คันนี้เป็น Naked Bike เก้าร้อย ซีซี นะฮะ z เก้าร้อย เอส อี ปี สองพันสิบแปด นะครับ รถคันนี้นะฮะ วิ่งมา หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นรถสีเดิมทั้งคันเลยนะฮะ ไม่มีล้มไม่มีชนนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มีท่อแต่งก็คือมีท่อแต่งมานะครับ มีปลายท่อแต่ง slip on มานะฮะ นี่แล้วก็มีท้ายมีท้ายสั้นแต่งนะครับ คันนี้ อ่าสนใจคันนี้ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ แอดไลน์ร้านเข้ามาได้เลย อ่าเดี๋ยวเราไปดู z เก้าร้อย เอส อี คันต่อไปกันครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ z เก้าร้อย เอส อี คันนี้นะคะโหสีน้ำเงินมาเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าพี่ตีเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ของแต่งก็แน่น ๆ ไม่แพ้คันที่แล้วเลยนะคะอ่ะมาดูของแต่งกันหน่อยไล่กันไปเลยนะคะ คันนี้มี เอ บี เอส เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มีการ์ดไฟหน้าเนาะแล้วก็เป็นขออภัยค่ะ ลูกค้าการ์ดหม้อน้ำ <laughs> นะคะแล้วก็จะมีเป็นกันล้มนะคะ ลูกค้าอ่ากระจกก็แต่งมาเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าท่อนะคะก็เป็นท่อ Akrapovic มาแล้วนะคะ ลูกค้าสภาพเนี่ยสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท้ายสั้นก็แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะถ้าใครสนใจเนี่ยรีบ capture หน้าจอเข้ามานะคะ คันถัดไปกันเลยแล้วกันนะคะพี่เอ็กซ์คะ
อ่ะสำหรับคันนี้นะครับผมคันนี้จะเป็น Z เก้าร้อย นะครับ อ่า Z เก้าร้อย ปี สองพันสิบแปด ครับ เลขไมล์ แปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ สำหรับท่านใดนะครับสนใจนะฮะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคันนี้รถ แปดพัน กิโลแท้ ของแต่งมีให้พอสมควรนะครับ กาดหม้อน้ำแต่งมีให้นะ กันล้มแต่งมีให้ นะครับ แล้วก็มีท่อของ N-Spec นะครับ ติดแถมให้ไปด้วยนะครับผม อ่า ยางสภาพใหม่เลยนะครับ Continental นะฮะสำหรับคันนี้ ท่านใดกำลังสนใจนะครับ มองหาอยู่นะครับ แนะนำเลยนะครับผม ลองมาดูคันต่อไปกันบ้างนะครับ
มาดูกันต่อครับ Z เก้าร้อย นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว standard นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ รถคันนี้วิ่งมา หมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้มาของแต่งรอบคันเลยนะ จะเป็น กันล้มต่างๆนะ มีปั๊มเบรกล่าง Brembo ด้วยนะฮะ ปั๊มหน้าปั๊มหลัง Brembo นี่ มีท่อแต่ง slip-on ทรง เอ อาร์ นะฮะ แล้วก็มีกันสะบัดครับ อ่า แล้วก็มีตัวปั๊ม ปั๊มบนนะ ปั๊มลอย เป็นของแต่งจากนิชชินมานะครับ อ่า คันนี้เป็นตัวเฟรมเขียวนะฮะ สียอดนิยมเลย ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะฮะ อ่า รถร้านเรามีทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์นะฮะ สนใจแล้วแคปหน้าจอเข้ามาได้เลยนะครับ
อ่าสำหรับคันต่อมาคันนี้นะครับเป็น Z แปดร้อย นะครับ รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ เลขไมล์ สามหมื่น กิโลนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อ่า คันนี้นี่ใครหาอยู่นะฮะ Z เก้าร้อย ของแต่งเต็มๆนะฮะ คันนี้นี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ
แปดร้อยไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ Z แปดร้อย ครับ ขออภัยครับ
อ๋อ
อ่า มือเบรกแต่งมือคลัตช์แต่งกระจกแต่งลิโซมานะครับ คันนี้ แล้วยังมีท่อ เอส ซี นะครับ เป็นท่อแท้เลย ฮะ ยางหลังสภาพใหม่เลยนะ ยางใหม่หน้าหลังเลยคู่ไปเลยนะฮะ กันสะบัด Hyper Pro อาร์ เอส ซี นะครับ มีให้ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันบ้างฮะ
โอเคครับ เรามาดู Naked Bike จากค่าย Yamaha กันต่อนะครับ มาดูคันแรกกันนะฮะ ตัวนี้เป็น Yamaha mtศูนย์เก้า นะฮะ ตัวหน้าเอเลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นรถปีจดปี สองพันสิบแปด นะฮะ วิ่งมา หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนสี่ หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ สีตัวนี้ก็สีหายากหน่อยนะฮะ มาพิเศษหน่อยสภาพใหม่มาก วิ่งแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะฮะ มีท่อแต่งทรง Akrapovic นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราดูรายละเอียดรอบๆคันนะครับ
อ่า ครับผมแล้วคันต่อมาคันนี้นะครับ mt ศูนย์เก้า นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ สองร้อยสิบแปด กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่านใดนะครับกำลังตัดสินใจนะฮะที่จะออกตัว mt ศูนย์เก้า นะครับ ผมแนะนำลองมาดูคันนี้ก่อนนะ รถ สองร้อยสิบแปด กิโลเท่านั้นนะฮะ เดิมๆนะครับ ทุกคันไม่เคยน็อตไม่เคยไขเลยนะฮะ ท่านใดถูกใจชอบใจนะฮะ ลองมาดูนะฮะ อ่า เดี๋ยวลองลองดูรอบคันกันดูนะครับ ใหม่ๆนะครับผมคันนี้ เลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้าน Thunderbike พระรามห้าของเราการันตีเลขไมล์ให้ทุกคันนะครับ
โอเคครับ มาดูกันต่อครับ mt ศูนย์เก้า โฉมตัวตัวเก่านะฮะ ตัวนี้ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะฮะ วิ่งมา หนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับ ราคาเปิดแค่เพียง สองแสนเก้าพัน บาทนะฮะ รถคันนี้คุ้มมากเลยนะฮะ กับของแต่งต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคันนี้จะมีท่อแต่ง Termignoni แบบ Full System นะฮะ แล้วก็มีกันสะบัด Hyper Pro ด้วย นี่ตัวนี้ ดูรายละเอียดรอบคันกันก่อนนะครับ สภาพสวยมากๆ ยางนี่ตัวยาง ยางตัวนี้นะฮะ ก็ได้ยางตัว Pirelli ตัวสายฟ้ามาด้วยนะฮะ สภาพใหม่มากเลยคันนี้ และก็ที่สำคัญนะฮะ มีกระเป๋าใบหลังมาอีกหนึ่งใบด้วยนะครับ สภาพพร้อมออกเดินทางไกลได้เลยนะฮะ คันนี้ สวยมากๆเลย มาดูคันจริงได้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
อ่ะเรามาดูคันนี้อีกคันหนึ่งนะฮะ คันนี้ต้องบอกเลยใครชอบความดิบความเถื่อนนะฮะ คันนี้มีให้เต็มที่นะครับ fz ศูนย์เก้า ครับ รถปี สองพันสิบห้า ครับ เลขไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม อ่า คันนี้นะฮะ ต้องบอกเลยว่ารถสภาพมาสวยจริงๆนะครับ ยางใหม่เลยนะฮะ หน้าหลัง อ่า มีกาดหม้อน้ำให้ด้วยนะครับ คันนี้ แล้วยังมี crash bar ให้ด้วยนะครับ อ่า แล้วคันนี้นะฮะ มีกระเป๋าหลังแต่งให้ด้วยนะครับผม เป็นของกีวีนะครับ สามารถใส่เดินทางได้เลยนะ สำหรับคันนี้ ท่านใดชอบท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาดูมาชมตัวรถกันก่อนได้นะครับ
อ่าโอเคครับ มาดูกันต่อไปครับ มาดูจากค่าย kawasaki นะฮะหกร้อยห้าสิบซีซีนะฮะตัวนี้เป็น kawasaki นินจาหกห้าศูนย์นะครับ นี่ตัวรถนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ วิ่งมาแค่เพียง แปดพัน กิโลเมตร ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้เป็นรถเดิมๆทั้งคันเลยนะฮะ สภาพสวยมากๆเลยนะฮะ สภาพไม่มีล้มไม่มีชนนะฮะคันนี้ สีเดิมทั้งคัน สวยมากๆนะฮะ มาดูคันจริงได้เลยนะฮะ ไม่ผิดหวังครับคันนี้ ไปดูรายละเอียดรอบคันกันเลยนะครับ
อ่าสำหรับคันสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็น อี อาร์ หก เอ็น นะครับ รถคันนี้นี่ต้องบอกเลยว่า ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เลขไมล์เพียง เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับผม อ่า ท่านใดสนใจนะฮะ ชอบใจคันนี้นะครับ ลองมาดูมาชมกันก่อนได้นะครับ รถสภาพสวยนะฮะ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะฮะ ทางร้านขอการันตีนะครับผม
อ่าสภาพเป็นยังไงบ้าง พอดีเมื่อกี้ติดภารกิจต้องขออภัยจริงๆนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะท่านใดสนใจคันไหนนะคะ ก็สามารถ capture หน้าจอและทักเข้ามาหาพี่ตั้มฟ้าหรือว่าพี่เอกได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่สำคัญพี่ตีฝากแจ้งอ่าโปรโมชั่นฟรีค่าจัดเนาะค่าจัดตอนนี้นะคะ
อ่า
ฟรีค่าจัดเพียงแค่เดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วนะคะลูกค้า
ใช่ครับ
ท่านใดที่กำลังลังเลอยู่เนี่ยรีบตัดสินใจนะคะ สามารถรีบโทรเข้ามาได้เลยแล้วกันเนาะที่สำคัญที่ร้านเรามีบริการขนส่งทั่วประเทศเลยนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะอ่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ